เอาละครับเครื่องยนต์ติด แก้ไขระบบ เซ็นเซอร์ control นะครับทำงานเรียบร้อยครับ ช่างศูนย์ซานี่ นะครับภารกิจกู้ซานี่ เอส วาย สองร้อย ซี ครับ ของเฮียปุ หลังจากรอมาสองวันสองคืนครับ ขยับตัวครั้งแรกครับ
บอกเครื่องบอกเพื่อนดับเครื่อง วิ่งเลยวิ่งเลยมาขยับตัวได้อยู่นี่ ฮะ มาขยับตัวได้ไหม นึกขึ้นเลย เฮ้ยสร้างมาขยับตัวได้เด้ นึกขึ้นเลยนี่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้เราผูกสลิงก่อน เอาละติดเครื่องได้ขยับตัวได้แล้ว
น้ำมันบ่มาไงดอกปล่อยโหลดมันเป็นหยังดอก บ่ต้องเปิดด้วยน้ำมันเครื่อง
บ่ต้องเปิดบ่ต้องเปิดบ่มาง่ายดอกหัวนี่ข่อยหูอยู่
เตรียมตัวแล้วครับ
ขี่เลยกะไป
พูดมันตื่นนอนเที่ยง โดยเฉพาะของเท่ากับใบเนี่ย
ต้องเก็บของพวกกาดพวกหยังออกเวลา
ช่างอาร์ตช่างต้อมนะครับทำสำเร็จแล้วครับ ขยับตัวได้ ต่อไปครับ ชุดต่อไปก็จะเป็นชุดของ ช่างอุ้ยครับรถวิน จากอำเภอรัตนบุรีสุรินทร์ครับ วันนี้เข้าปฏิบัติการนะครับ ที่บ้านโจดตำบลประเคียบ
น็อตทั้งเครื่องกากเก็บ
อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
เดี๋ยวมันโดน
ทำไมกล้วยล้อมันออกไหม เอาขั้นนี้กล้วยข้างๆล้อออกว่ะ
สุดยอดเลยช่างอาร์ต สุดยอดสุดยอด
เมื่อยแล้ว
เมื่อยแร่ตั้งแต่เมื่อคืนเลย รอบแรกไล่ระบบไล่น้ำ ไล่ไฟ
เดี๋ยวมันก็บดูดแห้งหรอกวะ
รอบสองนี่เครื่องติด
ไหนเขาใช้เพื่อนห้องเนี่ยจังหน่อย
รอบสามนี่ขยับตัวได้ครับ
เพราะว่าเครื่องมันมันมีหนาม
หลักๆ
จาก โอเค มาไง ไปมามันบ่ได้
ต่อไปนี้ครับ
เอาไปขาดเชิง
ต่อไปนี้ก็จะได้เห็นรถวินขยับตัวแล้วครับ แต่ว่าก่อนขยับตัวเนี่ย
มาเรียนน้ำเครื่องมาไปดีแล้วเลยเลย
สองกำลังพลครับลงไปแล้วครับ ป๋าเรือง
มันโค
แล้วก็ ช่างติ่ง
ป๋าเทืองป๋าเทือง
ฮะ
เทือง
เครื่องนี่วะ
ป๋าเทืองโอ้
กระเทยนี่หว่า
เดี๋ยวนะจริง
ดึงท่านี่บอก
ท่านี้ล่ะ
เราเคยอยู่นาเคยอยู่แม่นบ่ เอาเอาเอาอาร์มดันจังสีมันบ่เราก็ดึงถึงทีมันบ่
บ่ต้องโยก็ได้ เดแขนไม่สุดเลย
อ่า
เมบลงกันหน่อยหนึง
ให้มันกระดกให้มันกระดกดาบ
ค่อยๆย่างน้ำกลน ค่อยๆย่างน้ำกลน ถ้าเป็นไปได้ ปักตีนใส่ ยื้อไว้มันสุด ตีนก็งักงักงัก
สุดแล้วมัน
ทางนี้มันสิกระดกขึ้น
ไอ้ดาไอ้นามันก้มไอ้ดามันเงย
แต่ถ้าไปดันปุ๊บทางนี้เสียบลงได้ไหม เรื่องท่าน
เอาละครับเอาแล้ว แผนการ
เก็บเบิ้ลหรือเปล่าพี่ ไปปูนเก็บมาฟังผีเบิ้ลเลยเฮานี่
ช่างบอมนี่มอมแมมหมดเลยครับ
มันน่ะเก็บมาผีเบิ้ลเลย หลังพูดเต้นอะไร
ช่างสุตีนกระดิ่งแมว
ทีมช่างนี่จากบ้านหนองกระทุ่ม อ่าตำบลร่อนทองนี่เนาะ
ช่างซ่อมช่างใหญ่
ไม่ต้องพูด แต่ว่าฐานทัพนี่อยู่สุรินทร์ แม่นบ่
สิ้นเดือน เดือนมิถุนาอยู่สุรินทร์
ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้ก็ขึ้นของสุรินทร์แล้วศูนย์สุรินทร์ เปิดใหม่
แต่ว่ายังรับผิดชอบในเขตของบุรีรัมย์อยู่
ก็สุรินทร์บุรีรัมย์ควบคู่กัน
อ๋อ
ศูนย์สุรินทร์น่ะจะมีสองจังหวัด
ครับสุรินทร์กับบุรีรัมย์
อีกอีกอีก
ศูนย์สันนี่ตอนนี้มาอยู่ที่นี่แล้ว
อีก
ขยาย ออกมา
ขยายกิจการรวดเร็วเหลือเกิน
มันต่ำลงอีกไง
โฆษณาสินค้าเขาเนี่ยใครสนใจว่า มาใช้สักคันสองคันนั่นวางดาวหนึ่งพันบาท
รับรอง บริการ
ว่างว่างดาวเท่าไหร่ก็ป่า
หนึ่งหมื่นบาท
เอ้ดาวมือนึงได้ครับเลยติ ห่วยเอาแต่แม่สร้างอุ้ยเฮาไว้แต่ไปกู้ ไปขุดปูขายยังว่ากันไป
หาขุดเอียนขายวะ ดาวไปขุดเอียนขาย
อืม
วางให้ต่ำด้วยพ่อ
ใช่แมคโครนี่บ่บอกเด้อ เนื่องจากว่าข้างล่างนั้นเป็นดินทรายครับ ก็คือก็เลยค่อนข้างเละหน่อย
ผู้ใดขับคันนี้ซอยเนี่ย
ไม้ลงไปสามท่อนแล้วครับ
ตัวนี้จะเป็นฐานแม่นบอกแต่จะเอาขั้นนี้ไปฐานแม่นบอก เพราะว่าเพิ่นเอาไปจอดอยู่ทั้งเครื่องเป็นฐาน
ดูกันยาวๆครับ
เอาอะไรมาตัวนี้
เออนั่นแหละ ยกขึ้นเลยสีเหลืองอ่ะ อ่า เห็นรถเป็น ไหวขั้นเหรอ
ไม้ท่อนแรกครับเข้าไปแล้วครับ ท่อนที่สอง ท่อนสองหรือท่อนสามแล้วนี่ ช่างอาร์ตครับขึ้นซูมิโตโม ทำการเคลียร์ทางครับ ยังอยู่ท่านี้อยู่ นะครับ ขั้นตอนต่อไป ทีมงานรถวินก็จะมุดเข้ามาผูกสลิง แล้วหลังจากนั้นครับรถวินก็จะเข้าประจำตำแหน่ง โดยฐานของรถวินนะครับก็จะอยู่ที่ รถ แบคโฮซูมิโตโมคันนี้นะครับ จะเป็นฐานให้กับรถวินครับ เวลาวินเนี่ย น้ำหนักของ พี่ซานี่เนี่ยจะไปอยู่ที่พี่โม่ครับ ช่วงนี้ กิ่งก้านใบก็มีประโยชน์ทั้งนั้นแล้วครับเมื่อรถติดลมแล้ว ต่อยูคาครับ ต่อยูคาลงมาแล้ว เอามาลองให้กับ พี่ซานี่นะครับ โดยช่างอุ้ยเนี่ยจะเป็นคนกำกับ มาอีกต่อแล้วครับ ค่อนข้างเละแล้วครับข้างล่างครับ หลังจากที่ขยับตัวได้นี่ก็ลุยแหลกเลยครับ เดินเกมเต็มระบบ ฝั่งนี้ครับโซ่เส้นใหญ่ลงมาแล้วครับ มา ป๋าเทืองกับช่างติ่งครับอยู่ด้านล่างทีมงานรถวิน ตัวหลักนั้น ทำงานที่อู่นะครับทีมงานรถวินเนี่ยไม่ได้มา ไม่ว่าจะเป็นช่างต๋องช่างบอยนะครับมือขวามือซ้าย ช่างหมิงช่างป๊อป ช่างเขียวช่างดอน ช่างโก้ ช่างบอมโอ้เยอะแยะมากมายครับ
เอานี่ได้ ทางไหนข้างหน้า
แล้วรอนี่ละข้างหน้านี่ละ
หน้าต่อตัวนั้นเป็นบ่
ต่อที่สามครับ ต่อที่สี่โอ้มาพร้อมกันเลย มาลองให้ รถแมคโครเนี่ยได้ เหยียบขึ้นนะครับป้องกันการจมอีก กะว่าเอาแบบเทคเดียวผ่าน ซึ่งขั้นตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาครับ ป๋าฝั่งนู้นก็ตัดไม้มาอีกแล้ว มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด เคลียร์ทางขึ้นครับ ช่างอาร์ต ช่างศูนย์ซานนี่ แต่ว่าขึ้นขับซูมิโตโม แดดจ้ามาอีกแล้วครับ แดดจ้ามาอีกแล้ว ใช้เวลาครับ ในช่วงนี้ก็ขอพัก พักมือถือแป๊บ นะครับ ตัดผ้าไปช่วงหน้าเลยแล้วกันครับ ตอนรถวินเข้ามาเลยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ